สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาบ้านมาดามครับพี่น้องโอ้พามาเบิ่งห้างเพิงพี่น้อง เห็นไหมครับผม รังนิ่มรังนิ่มหรือห้างเพิงนะครับเนาะเฮียนมาดามเป็นกว้างขวางพี่น้อง นะครับ ปุ่นนะครับ ปุ่นลูกเพิ่นก็แล่นมาตอนรับนี่ตัวใหญ่ๆอ่าแต่ว่าบ่ดุเด้อพี่น้องเด้อ มี เอฟ ซี เพิ่นมาอยู่อัน อ่าลูกชายเพิ่นบ่ดุเด้อครับผมลูกชายเพิ่นบ่ดุนะครับ มาบ้านมาดามพี่น้อง บ้านที่พื้นที่เพิ่นกว้างขวางนะครับเนาะร่มรื่น นะครับผม ครับ <laughs> มาหามาดามมาเยี่ยมมาดามมาเล่นน้ำมาดามพี่น้องนะครับผม มาดามฝันแม่นพูนนะลูกชายเพิ่น
เบา
อันนี้ลูกสาวเพิ่น
พ่อเจดีเอาไปแล้ว
โอ
เหลือ้สามตัวเลี้ยงไว้เอง
คุณนะครับโอ้ อ่า
มามาโอ้ยเรียนไปหับเบาเถา
อ่า อ่าโอ้ เอาสวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ
ครับพอใกล้มือแล้วนะสงกรานต์ไอ้ใกล้ ใกล้มือแล้วใกล้สงกรานต์พร้อมพี่น้องอู้คุณน่ะบักม่วงเป็นเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่ท่านผู้ชม
ลกกันใน
นะครับ
นะอกล่องบ้าวเต่าเบีย
อ่าหอยเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่
อกล่องบานหอมเสียบไปได้นี่
ครับมาดามเพิ่นก็อยู่พี่ละครับลมลื่นดีเฮียนเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
ต้นนี่เสียบกันในเลยนี่
อ่า
อกล่องเนี่ย
ก่อนสงกรานต์
หอมอร่อยต้นเนี้ย
โอ้อันนี้ออกล่องบ่มาดาม
จ้าอกล่องหอมหวาน
อู้
ปุ่นน่ะดกคือยัง
เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่สะอ่อน
พุ่นห้างนิ่มห้างหนึ่งละพุ่นห้างบักใหญ่เลยพุ่นเห็นปะพุ่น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 
คุณน่ะใส่แล้วมาดาม ปาดพี่น้องคุณทั้งเทิงคุณทั้งต้นม่วงเห็นบ่พี่น้องคุณทั้งดำๆพุ่น
เออ
เพิงบ่
เป็นเป็นสุปี
เออห้างนิ่ม
ต้นนี่เป็นสุปีต้นนี่
เพิงบ่
บ่นิ่มคือกัน
อืม
นิ่ม
ห้างนิ่มห้างนิ่ม
เออ
ไหน
พุ่นอีกห้างหนึ่งต้นบักขาม
บ่แม่นเพิ่นจะมาผมบ่แม่นเพิ่นจะได้โชคบ่งวดนี้อยู่หน้า
ป้า
จังหวะ
บ้านก็ห้างบักใหญ่นึง
<laughs> ห้างบักไง
อืม
พุ่นอยู่มองต้นบัก
นะครับเนาะ
นิ่ม
ขามอีกพุ่น
อืม
เอาบ่จะเอาสู้กิน
อยู่หลังบ้านอีก
โอ้ยเอานี่ล่ะจะไปนั่นเพิ่น
ต้นไผ่อีกกอไผ่อีกหลังบ้านอีก
อืม เนาะ จะไปนั่นให้เพิ่น
ป้า มันเฮ็ดหั่ง
อยู่
ต้นนี้
มันสมบูรณ์นะครับมาดามมันสมบูรณ์เพิ่งมันก็มาเฮ็ดนี่
ไก่กับมันเฮ็ดอยู่
ปุ่นโอ้ยเพิ่นสบาย เพิ่นน่ะ
กินสวนดอกไม้หลาย
สมุน
เพิ่นน่ะเพิ่นนอนสบายเนี่ย
สมุนนอนอยู่ใต้ท้องรถพุ่นละสมุนหน่อยเลย
นี่ตัวนี้ไหมเพิ่นซื้อหยังตัวนี้ไหม
ซาร่า
ซาลานี่ไหม
อันนั้นชาชา
ซาลาโอ้เพิ่นคือเพิ่นคือคู่เป็นหน้าตาเพิ่นคือเป็นตะคู่นี่ซาลานี่ไหม
เออหูจักความอยู่
อันนี้เต้าตัวนี้เป็นตะดูอยู่ตัวเพิ่นซื้อหยังตัวนี้เนี่ย
อ่าอันนี้บ่ดูอันนี้อันนี้อันนี้ดุก
ดุกอันนั้นอันไหนเด้ยังน่ะ
พันหลังอาน ชาชา
ซาซาโอ้นี่
บ่มีพาราบ่พี่
มักแต่ซาลานี่ไหม ซาลานี่เพิ่นเป็นตาเป็นตะคูนดีนี่ไหมซาลานี่ไหมอืมใส่ละไอ้ลูกมันเพิ่นเอาไปหมดแล้วบ่
อ่าชาชาซาร่าเออ พุ่นน่ะอยู่ใต้ท้องพุ่นน่ะ
โอ
ซุ่มหนึ่ง
พาราเซตามอล
้ย
อยู่พี่ซุ่มหนึ่งพี่เด้ไหนเนี่ยนอนอยู่เพียนอนลุก
พูดนะ
โอ้
ลุกลุกลุกพอแล้วลุกพอแล้วพอแล้ว
อืม อืม
พาราเซตามอล
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไป้
อืม โอ
พวนนอนเปิดพัดลมอยู่
อ่า
โอ้
พูดนะ
ชาชาพอแล้วชา
หายซะ
อืม
ชา
มาด่าไม่ซะตัวนี้
โอ้ยอันยังว่ามันบ้าพ่อใจดีมันเอาละเมีย
เออ เออ เออ
เอาตัวไหน
อืม
นั่นละตัวที่ตัวอยากได้นั่นละ
อืม
บ่บ่บ่เอาแล้วจะเอาเมีย
เออ
เอาจากไหนเพิ่นนั่นเอาเงินจำไว้เหรอ
อ่า อ่า
เอ้ยเหี่ยวใส่คน
อืม อ่า
เหี่ยวเต็ม
ไป
<laughs> ไปไปนั่งคุยละไปนั่งคุยกับมาดามพี่พี่
แล้ว
พี่พี่ ได้ล่ะมีแต่ขี่นกได้เหียน
อ่าว่าเป็นอย่างธรรมชาติ มันธรรมชาติหลายเนาะมาดามอืม
มีแต่ขี่นกอ่ะ ขี่นกหลาย
นี่แหละ
เหี่ยวใส่กัน
ได้ล่ะโอ้ย
พระราชใส่ตะม่อม
<laughs> เออพูดนะซาร่าเนี่ยไหมมักจะซาร่าเนี่ยนะ
ซาร่าจ้ะ
โอ
อุ้ยนานี่
้ หนาวเนาะ
เหี่ยมจะนายเลย
นาโหดอยู่แต่ว่า
ว่าหนาวมันโหดแต่ว่ามันมันเป็นเสื่อหนาวมันเสื่อมเออมันเสื่องอืม
บ่โหดดิ นานี่ซื่อๆ
เออ บ บดูเด้อพี่น้องเด้อครับหมามาดามเพิ่นพุ่นนะมัน นะครับเนาะ
ฮ่า
อืม น่าเชื่องดี
ปาด
เอาพามาฟังน้ำกันว่ามาดาม
น้ำเป็นตะโหดโพด
มาดามอันนี้ดุกนะครับนี่โอ
ดุก้ชาชาซาร่า
ดุกชาชาซาร่าฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อน
อืมเอาเสี่ยงอยู่พี่น้องอืม
พอแล้วดุกพอแล้วพอแล้วไปเร็ว
พูดแล้วมักซาซาพูดแล้วซาซาเพิ่นนาดุ
ดุกดุก เออ
อืม
ชาชาซาร่า
อืม
ลูกเพิ่นกะ ข้าวจี่ข้าวโพด
อืม จังไดฝันดีบ่มาดาม
เอาฝันอยู่ดิ
อืม
ฝันมื้อก่อนนี่
อ่า
ฝันเห็นยายศิลมานอนนำมาสั่น
เออฝันเห็นแม่สิน
ก็เลยสิซื้ออายุยายศิลนั่นล่ะ
อืม แม่สิน
อ่า
นะครับท่านผู้ชม
สิซื้ออายุเรา
อืม
แฮ่
แต่ว่า งวดที่ผ่านมาความฝันเท่ากันมันกับบ่เขาเนาะเออธรรมดาพี่น้องครับอืม
เนาะ ฝันว่าอั่นเอาไก่ไปขังไว้สองตัวเนาะ
อืม
เขาตีให้เก้าสองสองเก้าแหมไก่สองตัว
อ่ามันไก่สองตัว
เออ
มันเป็นเป็นเก้าเก้าเออพี่น้อง <laughs> เออ
เขาว่าไก่เป็นเก้าอยู่ของบ่ บ่คิดว่าสิเป็นเก้าเก้าเนาะ
แมน นะครับรางวัลที่แล้วก็ลงอยู่เก้าสองว่าไก่สองตัวอืม
คนนี้ฝันและบ่พี่มาดาม
ฝันมื้อก่อนนี่
อืม
ค่ะ
ฝันว่ายายศิลมานอนนำว่าซั่น
อืม
อืม
บ่เคยฝันเห็นเราเดิ
อืม
ก็เลยสิซื้ออายุเราหั่นละ
อืม
แต่ว่าวันอันได้ลอตเตอรี่แล้ว
อ่า
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
โทษถามเพิ่นระบอายุเพิ่น
โทรถามแล้ว
อืม
หาสอง
หาสองเต้
จ้าตัวเดียว
อืม
โอ้
งวดนี้ซื้อตัวเดียว
เอาคือเห็นปูว่าได้ได้หาหนึ่งน้ำพัน
โอ้เออหาหนึ่งกัน
เอาลงไว้บ่
ว่าสิซื้อน้ำมันเจ๊แดงนั่นละหาหนึ่งอ่ะ
ทำไม อ๋อหาหนึ่งอืมแต่ว่าไอ้ฟันของเมซินเมซินมันหาสอง
บ่ได้ จ้าแต่ว่าสิซื้อตัวนี้
อืม แต่ว่าหาหนึ่งนี่ก็มันก็มามาดังหลายสำนัก
แม่นแต่ว่าสิสิซื้อตัวเดียวตัวนี้หาสอง
อืม ตัวหาสองอืมหาสอง มาดามเพิ่นฝันเกี่ยวกับอ่าเมซินแม่ครัวปูสี่ศูนย์พี่น้อง
จ้า อืม
บนมาหาอยู่เฮียนอยู่บนบ้านเลขที่บ่
จักนอนอยู่ไสว่าซั่นแต่ว่ามานอนนำว่าซั่นเด้
อืมใจว่าเออ อืม
แล้วก็ฝันว่าได้บักเห็บตัวหนึ่ง
อืม
บักเห็บจากหมาน้อยนี่ตัวหนึ่งว่าซั่น
อืม อืม
บักเห็บใหญ่เดิทอไก่ทอนิ้วก้อยนี่ล่ะว่าซั่น
อืม อืม
บักเห็บนี่มันเป็นหยังล่ะเป็นหาบ่
บ่จักแล้ว
อืม
บ่รู้คือกัน
<laughs> เห็บตัว
อืม
ล่ะว่าเฮ็ดเป็นตัวใด
หนึ่งว่าซั่นเออ
อืม
เออสิหาหยังบ่รู้หาหนึ่งหรือหาหยังบ่รู้
อืม อืม
หาหนึ่งหาศูนย์ไปซะแล้ว
เออ
อืม
เฮ็ดมันกลมเนาะ
เออได้เห็บตัวหนึ่งว่าซั่นว่าสิเอามาเด็ดว่าซั่นเด้
อืม เอานี่แหละครับ
อืม นั่นล่ะ
มาดามมันก็หาคนมาเลี้ยงเอ่อลูกเพิ่นนี่แหละครับผม
หาสมุนอ่าเลี้ยงสมุน
อ่าสมุนสาม ไอ้ตัวน้อยตัวน้อยจักตัวกะ
แล้วก็ ตัวน้อยอีกสามตัว
ตัวน้อยสามก็เป็นหกตัว
ได้เดือนหนึ่งพอดี
อ่า
ครบเดือนหนึ่ง
ครบเดือนพอดี
ว่าจะมาจองเอาอยู่ไหม
จ้ะ
อ่าเขาเจ้าจองไปหมดแล้ว
เออ งวดหน้าจังเอาหันลาเพิ่นมางวดน่ะเพิ่นบ่จอง
อืมแม่นแม่น งวดหน้าผมก็จะจองอยู่พอดีแล้วมีวังเลี้ยงอยู่เฮียนอืม
เออ โอเค คันเพิ่นจองจังซี่ก็สิเอาไว้ให้อยู่เพิ่นบ่จองไว้เออ
อืม มาจองมันนั่นเนาะเออ
มีแต่คนจะมาเอาตัวสามสี่คนเขามา
จ้ะ
อ่าเนาะ อืม
ไปซื้อตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
เออแต่ว่ามันบ่ดูเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่บ่ดุ
เอฟซี เพิ่นว่าโอ้ยพันนี่มันพันหยังเกาะ
เอ่อพิทบู
พี่บูเขาว่ามันดุอัน
แต่เฮาเฮาเฮาเลี้ยงปล่อยเฮาบ่ได้เลี้ยงขัง
เอฟซีว่า เออเฮาบ่เลี้ยงขังบ่ดุพี่น้อง
คันเฮาเลี้ยงอืมเลี้ยงขัง
แต่นี่บ่าวเฒ่ากับแม่หมูดนอ่าก็ประมาณมาโดนๆมาเทียพี่น้องมันก็ยังมันก็ยังคุ้น
เออเพิ่น เพิ่นสิไปฮับเลยฮับฮอดหน้าบ้าน
เพิ่นเออ อืม
เต้นใส่จ้องๆเหมือนเนาะ
บ่ดุบ่ดุพี่น้อง
ถ้าเฮาเลี้ยงผูกโซ่หรือเลี้ยงขังสิโหด
อืม อ่า
แล้วก็กินเนื้อดิบ
อืม
อืม
สิโหด
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
แล้วก็ตัดหูตัดหู
อันนี้มันกินหยังเนี่ย
กินเนื้อไก่เนื้องัว
เนื้อไก่เนื้องัวบ่อื
จ้ะ
แต่ต้อง
ม
นี่ล่ะกับปลาแต่ว่า
กินสุก
อืม
ต้องสุก
ค่ะ
เอาคุณยายบ่ได้ออกมาหาบ่คุณยาย
อ่ากับ ยายอยู่ในบ้าน
อืมเมื่อนั้นเป็นพ่อเพิ่นเบรกใส่กันอยู่พุ่นยายมันมาแต่เฮียนลูกสาวท่านทั้งพุ่นมาเฮียนลูกสาวได้อีกลูกสะใภ้เพิ่นว่าเออเอาคุณเอาคุณแม่มาได้ใส่มาแต่เฮียนลูกสาวอันเบรกต่างคนต่าง
อัน ว้า อ๋อลูกสะใภ้ลูกสะใภ้จ้ะ ไปเรียนเฮียนลูกสะใภ้
แล้วจะกลับ
เบรกโอ้ย
จะกลับเมื่อใดค่ะพี่มาดาม
เออ
อันวันที่ยี่สิบสองนี่จ้ะที่จริงนี่ต้องบินมื้อนี้ดิ
ไป โอ
ที่จริงสิบินมื้อนี้บัดนี้แม่บ้านบ่มาก็เลยต้องรอรอ
้
เอารอ
แม่บ้าน
รอให้เจ้ามาก่อน
ค่ะ
จ้ะ
อืมอืม
รอแม่บ้านก็เลยเปลี่ยนเป็นอาทิตย์หน้า
อ่า อาทิตย์หน้า
จ้ะ
เอาอาทิตย์หน้าได้อาทิตย์อาทิตย์นี้อี
เอ้ยอาทิตย์วันที่ยี่สิบสอง
ไก่เอายี่สิบสองเออที่จริงไงจะบินสิบสองนี่
อย่ายี่สิบสอง ที่จริงสิบินมื้อนี้
อาจจะบินเมื่อนี้ก็เลยเลื่อนไปเป็น
จ้ะซื้อตั๋วแล้วก็เลยเลื่อนตั๋วบัดนี้
เออไปเป็นยี่สิบสองไปจักเดือนมาดาม
จ้ะก็เลย ฮะ
ไปจักเดือน
สามเดือนคือเก่า
ไปสามเดือนเออ
จ้ะ
เนาะท่านผู้ชมอืม
สามเดือนเจอกัน
สามเดือนนั่งเจอกัน
ไปเปลี่ยนสีกันไปเปลี่ยนสีกัน
เออไปเปลี่ยนสีกัน
ดำแล้วมึงรู้ตากแดดไหล
เออ อืมนะครับท่านผู้ชมอ๋อมาดามได้มักตัวเดียวมาอายุปัญหาสองเน้นบ่
ตัวเดียว
อืมกันคือหาหนึ่งตัวมักมีมักตัวอื่นบ่
สี่สองคือเก่าหั่นละ
เอาคือจากไหนคือจะสี่สอง
มักจะสี่สอง
จากไหนคือจะสี่สอง
จักมักสี่สองเด้
อืม
อืม
เห็บนี่มันจะบ่เป็นหาบ่
เพราะว่าหา
เห็บกลมๆดิ
จ้ะหาแม่นหา
หาจะบ่หาศูนย์บ่
จักก็ยังว่าแต่ว่าหันหันสิซื้อสี่สองกับหาสองกับหาหนึ่ง
อืม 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 อืม
นี่ล่ะ
เอาท่านผู้ชมมาดาม
สามโต
นะครับเนาะ
สามตัว
ค่ะ
แต่ว่าบ่มักเด้หันซื้อซื่อๆ
บ่มักแล้วมันจังสิออก
ครับผม
ผู้เทียมามาดามบ่มักเที่ยใดออกเที่ยนั้นเด้ค่ะ
เออ ห่อนเอาเนาะ
นะครับเนาะ อืม
ค่ะเอาอีหลี
มาดามตัว
เมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกบ่
ห้าสองจ้ะถูกอยู่
อ่าสองนะครับเนาะ
อ๋อค่ะ
เพราะเปียกๆจ้ะ
ตัวกันกับหาหนึ่ง
จ้ะห้าหนึ่ง
สี่สอง
แล้วก็สี่สองจ้ะซ้ำนี่ล่ะ
อืมเอานี่ท่านผู้ชม
ซื้อซ้ำนี่ละงวดนี่
มาดามมันเอาแค่นี้
เอาซ้ำนี่ล่ะ
นะพี่น้อง แต่ว่าเห็บนี่ว่าจะเป็นหาศูนย์แล้วมาดาม
แม่เขาว่าแม่แม่นอยู่
เห็บเป็นหาเห็บมันจะเป็นตัวกลมๆนี่พี่น้อง
แม่นบ่ เออ
เออนะครับเนาะนี่มาดามเพิ่นมักหาสอง
เนาะ ลองเบิ่งไก่มืออีกตัว
หาสองอายุอ่า
แม่สิน
แม่แม่สิน
เมสินท่านผู้ชม
จ้ะ ฝันว่าเรามานอนนำมาซั่นอ้าวจัง
ครับ อืม
ได้จังฝันเห็นเราซั่นดอก
อืมห้าสองห้าหนึ่งสี่สองตัวกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นว่า
จ้ะ จ้ะ อ่าหาหนึ่งก็ซื้อไว้ซื่อๆจ้ะ
หาหนึ่ง อืม หาหนึ่งนี่เป็นหวย
ซื้อซื่อๆ
ดังมันดังมากเนาะพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าตัวที่เพิ่นมักตลอดคือสี่สอง
จ้ะแม่นอยู่จ้ะ จำได้อีกดิ
อ่าเออเป็นตัวมักเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวที่มาดามเพิ่นฝันเกี่ยวกับอายุแม่สินเพิ่นกะห้าสองแต่ว่าก็ถ้ามักซื้อขึ้นกะห้าสามซื้อลงกะห้าหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ ห้าสองจ้ะอายุแม่สินจ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืม
แต่ว่าซื้อนี่ล่ะ
แต่ว่าผู้ใดมักหาศูนย์กะเฮฟนี่เป็นหาเด้อ
แต่ว่าจะสิหาหยังเนาะ
จักจะหาหยัง
คันบ่หาศูนย์ก็หาหาไปจั่งซั้นเนาะมือเฮาหาแม่นบ่
อ่า อืม
อ่า
ครับท่านผู้ชม
ใส่เลขเบาเลขรถเบาเฒ่าดิดิ
อ่า อืม
ตีใส่แต่เลขรถเพิ่นติ
อืม อืมพี่ดุกพี่ดุก
อ่าดุกดุก
พี่ดุกบางแก้ว
อ่าพิษอ่าอันนี้หลังอ่านจ้ะ
ลังอ่าน
ลังอ่านเตี่ยอืมอืม
หลังอ่านจ้ะ ไทยหลังอ่าน
อันนี้
พอเนี่ยอัน
อืม
อันนี้ยัง
นี้พิษบู
อืม
พี่บู
จ้ะ
อืม
นาเทา
โทษนะ
จ้ะอันเท่าเลยดินี่
โอ้เฒ่าแล้ว
อืม
เออเท่าแล้ว
เอาเฒ่าแล้วคือมีลูก
ยังว่าบ่ให้มีแล้วปีหน้านี่ยังว่า
เอาละสิสิผสมเอาตัวใดบัด
พุ่นเดตัวพุ่นเดตัวซาลาเนี่ย
อันอันนั้นผสมแล้วตัวนั้น
ติดแล้วบ่
จ้ะ
ติดแล้วบ่นั่น
ยักบ่บ่รู้ว่าติดบ่แต่ว่าผสมได้เดือนหนึงแล้ว
อืม อืม
โอ้ถ้าลูกสลาเนี่ยแหละมัน
เออ
จังว่า
จังสิตา
ถ้าลูกซาลานั่น
เออ
เป็นตาโหดดี
ว้า
อืมเอายังเห็ดคอดเห็ดคอดเองบ่มันคอดที่นี่
ออกเองเนี่ยออกอยู่ห่มหมกม่วงน่ะ
ออกเองเดียว โอ
จ้ะยามมื้อคืนก็มานั่งเบิ่งมันก็หลุดหลุดหลุดออกเลยเด้อืม
้อืม อืม รุดอืมอืม
อืม
อืมเนาะ
แต่ว่า
ถ้าลูกนี่ซาลาเนี่ยซาลา
<laughs> ซาร่า
ซาลาโคนนะโอ้ย
อันนี้ก็เป็นตา ก็เป็นตาเฒ่าแล้วเนาะ
นะ
เออเท่าคือกันอันซื้อมาพร้อมกัน
จักปีละจักปี จักปี
มาอยู่นำสามปีแล้วแม่
อืม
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 มาอยู่นำนี่สามปีแล้ว
อื ม
มาสามปีบ่รู้ว่าจักปีเนาะอันนี้
อืม
จ้ะ
อืม
อืม
มาดามเพิ่นกระทาไอ้นี่ละแม่บ้านมา
จ้ะถามแม่บ้าน
มาเลี้ยงนี่ละเพิ่นยังจะบินพี่น้อง
แม่นเป็นห่วงแต่สมุนนี่ล่ะ
<laughs> หมุน <laughs> เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่ครับของมาดามฝันแม่นนะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นฝันไก่กะตีเป็นเก้าสองพี่น้องไก่สองโตมันเป็นเป็นเก้าเก้านะมาดามเนาะ
<laughs> เออจ้า
ครับงวดนี้เพิ่นฝันครับเกี่ยวกับว่าแม่สินมานอนนำ
แม่น
แม่ครัวปูสี่ศูนย์พี่น้องอายุแม่สินเป็นหาสอง
จ้า
นะครับเนาะจังไดกะซื้อขึ้นซื้อลง
เออ
หาสามหาหนึ่ง
เออ
ตัวนี้ก็โตเพิ่นมักสี่สอง
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าฝันเห็นเห็บที่พี่น้องได้หยิบเห็ดออกเห็บออกตัวหนึ่งเห็บตัวใหญ่สั่นว่า
เออ อืม
หาศูนย์กันแล้วแตะมัก
เออเนาะ
แต่บ่ได้เขียนไว้เนาะเอาหาศูนย์ไว้เพิ่นจะนั่นก็น่า
แล้วเว้ยมันละ
นะครับเนาะหาผู้เพิ่นมักพี่น้องหาเพิ่นมาเอ้าคือบ่ไอ้เขียนกันไว้ให้น้ำแน่คันหาแล้วก็
เออ เออ
เอาหาศูนย์พี่น้อง
เออ
นะครับเนาะตามนี้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
ฮ้อนแล้วก็คึมพี่น้อง
ฮ้อนเอาอือ
บรรยากาศบ้านมาดามท่านผู้ชมครับลมลื่นทั้งหนาเพิ่นกว้างขวางสวรรค์ตะบักม่วงนะพี่น้องบ้านเฮามานาเนี่ยบักม่วง
โอ้ ย ฮ้อนเอา เออ หลาย
หลาย
ทนาย
นะครับผม
ลิ้นจี่เพิ่นกำลังสิสุกจักรพรรดิ
อืม อืมบักคุง
ละมุดก็เฮิมแล้วละมุดนั่น
บักมี่
มักมี่ก็หลาย
อ่าท่านผู้ชมเอามื้อนี้ก็พา
มักซีดาก็หน่วยใหญ่แล้ว
พามาเยี่ยมมาดามพามาบ้านมาดามขอบคุณมาดามนะท่านผู้ชมเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อาทิตย์หน้ามาดามเพิ่นก็บินแล้วพี่น้องสามเดือนพวกเราเพิ่นยังจะมา
จ้า
เพื่อได้โชค
อีกสามเดือนเจอกัน
อ่านะครับมาอย่างมาดามเพิ่นพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าแอดมินมาถอดสวัสดีครับ